โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะฮะ มาใส่อีกสักไม้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะมีนกไหมนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะฮะ ขึ้นสดๆเลยนะฮะ ไม่ต้องตัดต่อเลยนะครับ มาดูเจ้ายอดนะครับ ตัวนี้เจ้ายอดนะครับ แต้มก่อนกลับบ้านนะฮะ ถ่ายได้เดี๋ยวเราดู ถ่ายยัง
ใช่แล้ว
ถ่ายอยู่ปะ
อืม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีนกเข้าร่วมไหมนะ เดี๋ยวดูเลยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวกลับรถแป๊บนึงนะ ดูเลยนะครับ เจ้ายอดนะฮะ
บังนะ
ดูนะฮะ ก็บินเข้ามานี่แล้วนะฮะ เจ้ายอดจะทำได้ไหมฮะ เดี๋ยวดูนะครับ ไปแล้วครับ ไปหาเจ้ายอดแล้วนะฮะ เลยไปครับ นู่นครับ ไปจับตรงกลางฝั่งนู้นฮะ โดยเจ้ายอดว่าจะเรียกกลับมาได้ไหมนะครับ มาลุ้นกันครับ จะมาไหมนะฮะ มาลุ้นกันนะครับ บินไปอยู่ตรงต้นมะพร้าวนะฮะ บินมานะฮะ เลยอีกแล้วนะฮะ ไปไหนไม่รู้ครับ <laughs> ไปไกลอยู่ฮะมาลุ้นกันต่อนะฮะว่าเจ้ายอดจะทำได้ไหมนะครับ ก่อนกลับบ้านนะฮะ ฮะบินมาแล้วฮะ เข้าร่วมนะฮะ บินเข้ามา2ตัวเลยนะฮะ อยู่ตรงใกล้ๆก้านมะพร้าวนะฮะ อ้าวเรียบร้อยนะฮะ1ตัวนะฮะ เรียบร้อย1ตัวนะครับ เหลืออีก1ตัวนะฮะจะไปไหมครับมาลุ้นกันครับ ดูนะฮะจะได้แพ็คคู่อีกหรือเปล่านะครับ ไกลแล้วฮะ จะเหยียบไหมครับดูนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยครับแพ็คคู่นะฮะ ก่อนกลับบ้านครับ2ตัวฮะ มาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวลงมาให้ชมเลยฮะอุ้มจับแป๊บนึง ก่อนกลับบ้านอีกแล้วนะครับแพ็คคู่อีกแล้วนะครับเจ้ายอดนะฮะ นี่นะครับแพ็คคู่
โอ๊ย อื้อหือ
นี่นะฮะ เจ้ายอดนะฮะได้แพ็คคู่นะครับ ก่อนกลับบ้านนะฮะผลมาแล้วนะครับ วันนี้เจ้ายอดก็ทำไปได้ กี่แต้มนะอุ้ม 2 4 6 8 10 11ตัวครับวันนี้เจ้ายอดก็ทำได้11ตัวนะฮะอุ้มมาซูมดูนกใกล้ๆหน่อยเร็ว นะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับนก ผลงานเจ้ายอดวันนี้นะฮะ นี่นะฮะ2 4 6 7 8 9 10 11ตัวนะฮะนี่นะฮะ นี่อีก2ตัวนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะฮะพอดีฝนครึ้มเลยนะฮะต้องกลับบ้านก่อนนะฮะอาจารย์ท่านไหนออกต่อก็ขอให้หมานๆตลอดนะฮะ ฝากติดตามเจ้ายอดด้วยนะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณครับ